ตอนนี้กำลังหัวเสียค่ะ เพราะว่า ไปต่อทะเบียนรถมาแล้วก็ทีนี้คือยังไง เขาเรียกเราว่าคุณอา คุณอา เขาบอกว่าเราเป็นคุณอาค่ะโอ้โห คือแบบ ได้หรอ อย่างนี้ก็ได้หรอ ตอนนี้เรากำลังจะอ่านหนังสือ คนเดียวเล่นสองเข่งสามเข่ง มือถือมันมีสองเครื่องนะคะ iPad มันอีก น้องรู้สึกมีความสุขไหมคะ ได้เล่นหลายๆเครื่องพร้อมกันนะคะ อันนี้คือผัวแห่งชาตินะคะ ผัวแห่งชาติค่ะบิวกิน ฟิล์ม บิวกินกับพีพีจะเอาใคร
เอาพีพี
ไปเลย เอาไปเลย เอาพีพีไปเลย กูจะเอาบิวกิน
อืม
บอกเอาเพลงนั่น
อืม
จะเอาเพลงอะไร เคยฟังเพลงนี้เหรอ
ใช่
นี่คืออะไร มันดมนมอยู่เหรอ
ว่าไปเรื่อย
อ๋อ มันอยู่กระจกเหรอ
อือฮึ
น้องฟิล์มตอนที่ได้ iPad มาใหม่ๆ น้องฟิล์มรู้สึกยังไงบ้างคะ ตอนที่แบบจับปั๊บเลยอย่างนี้เหรอ เป็นยังไงบ้างอะ
เดี๋ยวเครียดอยู่
เครียดอะไร ตอนนี้เขากำลังเครียดนะคะ ไม้พูเขาหายค่ะ ไอดีที่มีไม้พูเขาหายคือเขาซื้อเขาเติมไว้เยอะค่ะเกมนั้น เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมอะไร แต่มันน่าจะเป็นสนุกนี่แหละ
ว่าเนาะ
จำไม่ได้ จำไม่ได้ทำยังไง
อืม
혹시 넌 나 때문에 힘들었니? 아무 대답 없는 너 바보처럼 왜 너를 지우지 못해. 넌 떠나버렸는데 너의 눈, 코, 입
ลองได้ก็ลองค่ะ
ลองไม่ได้หรอก
เราไม่ได้มีความสุขนะคะ ที่ได้นอนเปิดแอร์แบบนี้ แต่ว่า เรากำลังจะเข้าสู่โหมดจริงจังก็คืออ่านหนังสือแล้วก็ เราจะเอาน้องมาอยู่เป็นเพื่อนนะคะ ไม่รู้มันจะอยู่เป็นเพื่อนได้ไหม ถ้าเกิดเปิดเพลงอย่างนี้ก็จะเป็นประสาททั้งพี่ทั้งน้อง
네 모든 게 갈수록 희미해져. 사진 속에 너는 왜
โอ้ยสมานห้องหน่อยวะ
우리에게 다가 온 이별을 모른 채
อะไรวะเนี่ย
แอบดูอะแอบดู
널 보낼 수 없는 나의 욕심이 집착이 되어 널 가뒀고 혹시 넌 나 때문에 힘들었니? 아무 대답 없는 너
จริงๆเมื่อกี้เอากระต่ายขึ้นมานะคะแล้วก็ กระต่ายตัวนั้นคือใครรู้ไหมโรเบิร์ตนั่นเองเอาโรเบิร์ตขึ้นมาเล่น ไม่พอโรเบิร์ตขึ้นมาฉี่ใส่เตียงใส่ที่นอนอีก ต้องเอาผ้าปูที่นอนไปซักอีกโอ้ยกระโดดขึ้นหมอนแล้วก็ขี้ใส่อีก น่ารักจริงๆเลยโรเบิร์ตเนี่ย นินทานางนางไม่ได้ยินนะคะต้องเบาๆไว้ ถ้านางได้ยินเดี๋ยวนางจะโกรธ นั่นแหละกระต่ายก็ ชอบคิดมากนะบางทีอะ แต่เจ้าของมันเครียดมากกว่านะคะ อันนี้เจ้าของแมวอ่ะเจ้าของแมวมีที่บ้านเลี้ยงแมวค่ะแมวชื่อน้องเหมียว น้องเหมียวชื่อจริงชื่อน้ำเพชรค่ะน้ำเพชร อ้วนมากแมวอ้วนมากอ้วนเหมือนเจ้าของมันนี่แหละจริงๆเราก็อ้วนดูโคตรอ้วน แต่เราก็ไม่แคร์ <laughs> อยากจะอ่านหนังสือแล้วไปก่อนนะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะคะ